ฐานะจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนมาเมิดสิเด่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ลูก
ว่าไงวะ เที่ยวอยู่บ่ ลงไปไง
อะไรคะ
เอาเอาร้อยหนึ่งครับ
เนี่ยยังอยู่ ที่ใส่ที่ไหนวะ
โอเค
อันใหญ่ๆ
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
อะไรดีจ้าสิบบาทจ้า สิบบาทแซ่บเด้สูง
เอาอีกน้ำครับแม่
เก้าบาท
ครับ
เอาพริกไปหน่อย
ครับผม
ฐานะจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนมาเมิดสิเด่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคกำนวยเมื่อสาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมาก็ขาอ่อนหน้าท้องแดนขาวจันพรเห็นแล้วใจอายสบอยผู้ใดสิว่ากล่าวหาบาบ่เรียบร้อยความผิดอายคนตำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นแล้วเผลอเบิ่งตาค้าง ตาค้างยางสนทางไอ้จอบเบิ่งแต่บังหึงหักบ่ได้ บ่ได้ยันตีอายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยันตีอายว่าบ่ควร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายมองนานเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อเย็นย่านหนาวสั่นเป็นบาดเป็นไอ